สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปจาก DwThai.com Training นะครับนะฮะซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้จะเป็นเนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องของ PHP Web Programming นะฮะหรือเป็นเนื้อหาที่สอนเกี่ยวกับการเขียน PHP ในเชิงของ Web Programming นะครับผมนะซึ่ง DwThai.com เนี่ยได้ทำออกมาแล้ว 5 ตอนนะ5ตอนนะฮะนะก็ทิ้งเวลาไปเดือนกว่าๆอยู่นะฮะด้วยภาระหน้าที่อะไรต่างๆนะครับนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็นะฮะก็ทิ้งเรื่องของเรื่องตัวแปรนะตอนนั้นพูดถึงเรื่องตัวแปรไปนะครับนะตัวแปรเนี่ยมี 1-2 ตอนแล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่6นะครับก็ยังพูดถึงเรื่องตัวแปรอยู่นะซึ่งจะเป็นตัวแปรประเภทหนึ่งนะครับนะฮะการเรียนรู้กับคลิป DwThai.com นะครับเป็นชุดการเรียนรู้นะครับนะคำว่าชุดการเรียนรู้ก็คือคุณควรจะเรียนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับก็คือที่ผมเขียนว่าตอนที่1ตอนที่2อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ควรจะเรียน1 2 3 4 5มา6มา7แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะพยายามอย่ากระโดดเรียนนะก็คือเช่นฉันสนใจเรื่องนี้ฉันดูเฉพาะเรื่องนี้บางทีก็อาจจะไม่เข้าใจนะพอไม่เข้าใจแล้วปฏิบัติตามไม่ได้พอปฏิบัติตามไม่ได้แล้วก็ อาจจะทำให้ความรู้ที่เราทำหรือสิ่งที่เรากำลังศึกษาเนี่ยอาจจะท้อแท้ได้แต่ถ้าเกิดเราเรียนเป็น step เนี่ยมันเริ่มจากง่ายไปหายากนะฮะ เราก็จะมีกำลังใจในการเรียนเพราะว่าสิ่งที่ง่ายมันย่อมทำได้รวดเร็วกว่าและเข้าใจได้ง่ายกว่าถ้าเกิดคุณเรียนกระโดดข้ามขั้นไปเช่นคลิปมี20ตอนคุณมาดูตอนที่15เลยอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็คุณยังไม่มีพื้นฐานเราไปดูในเรื่องของที่มันต้องการความรู้พื้นฐานมาก่อนมันก็อาจจะยากสำหรับเรานะอันนี้แนะนำไว้เพราะเห็นมีหลายท่านเลยเข้ามาโพสต์ในส่วนของ Fanpage นะครับนะ Fanpage ก็คือที่ facebook.com/www.dwthai เนี่ยเข้ามาโพสต์บางคนก็ไปดูเนื้อหา Developer Database อะไรเงี้ยนะฮะไปดูเรื่องการล็อกอินเลยแล้วมาบอกว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มัน disable ไม่คลิกไม่ได้ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยนะครับเพราะว่า สอนเรื่องการล็อกอินรู้สึกว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่12ตอนที่13ของเนื้อหา Developer Database นะพอกระโดดคุณเข้ามาดูคุณอยากจะทำล็อกอินเว็บคุณจะ ดูเฉพาะล็อกอินเว็บนี่ไม่ได้นะก็พยายามเรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอนนิดนึงนะ PHP Web Programming ก็เหมือนกันนะก็ค่อยๆเรียนไปนะค่อยๆเรียนไปนะครับนะผมก็พยายามจะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนไม่ต้องกลัวว่าผมจะหยุดทำนะครับผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆตามโอกาสอำนวยอย่างที่เห็นกันว่าโอเคเรา เรียนกันเรื่อยๆนะครับนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการรวดเร็วอะไรก็อาจจะอะไรเอ่ยไปหาที่ take course เพื่อเรียนหรืออาจจะศึกษาตามหนังสือด้วยตัวเองไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับผมโอเคนะฮะ อ่ะทีนี้เรามากลับเข้าเรื่องของเราเนื้อหาของเราที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือเป็นตอนที่ 6 นะครับ ยังเป็นเรื่องของตัวแปรนะครับนะตอนที่ 6 เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องตัวแปร ซึ่งเป็นตอนที่ 3 แล้วนะตอนที่ 3 ของเรื่องตัวแปรนะครับนะซึ่งในตอนที่ 6 นี้นะครับนะหรือคลิปนี้นะฮะผมจะพูดถึงตัวแปรอีกประเภทหนึ่งก็คือตัวแปรประเภท array นะฮะ ถ้าเกิดใครมีเอกสาร ประกอบการอบรมนะ PHP MySQL นะฮะที่ผมได้เปิดให้สั่งซื้ออยู่นะครับนะ ก็เปิดไปที่หน้า 7 นะฮะเปิดไปที่หน้า 7 นะครับลองดูตามกันไปแล้วลองฟังคลิปไปนะครับ อาจจะเข้าใจมากกว่าอ่านนะฮะ นะมันอยู่ที่หน้า 7 นะครับ อยู่ที่หน้า 7 นะฮะเรื่องของตัวแปร array นะครับนะเรามาอธิบายก่อนว่าตัวแปร array คืออะไรนะฮะ ตัวแปร array เนี่ยมันเป็นตัวแปรที่สามารถเก็บค่าข้อมูลได้ หลายค่าภายใน 1 ตัวแปรนะหลายค่าคืออะไรล่ะ เช่น ถ้าเกิดเราเรียนไปตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ของเรื่องตัวแปรเนี่ย คุณจะเห็นว่าสมมุติว่าคุณเก็บค่า name อย่างเงี้ยนะ คุณก็เก็บได้เฉพาะอะไรเอ่ย ตัวค่าเดียวอย่างเงี้ย อย่างตัวแปร name เท่ากับสมชายเงี้ย ตัวแปร name ก็อะไรเอ่ย เป็นตัวแทนของคำว่าสมชาย ซึ่งเป็นค่าเดียว สมชายเป็นค่าเดียว แต่มันมีตัวแปรประเภทหนึ่งที่ถ้าเกิดเราประกาศขึ้นมาแล้วเนี่ย มันสามารถเก็บได้หลายค่า เช่น อาจจะเก็บสมชายอาจจะเก็บสมชาย อาจจะเก็บ อะไรไว้อีกละอาจจะเก็บกนกไว้อาจจะเก็บกนกอาจเก็บ สุรชาติไว้อีกอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือเก็บได้หลายชื่อไม่ใช่เก็บได้หลาย value นะในหนึ่งตัวแปร นะฮะเขาเรียกตัวแปรประเภทนี้ว่า array นะ array นะเดี๋ยวเขียนภาษาไทยให้ดู array นะ array ก็จะเขียนอย่างนี้นะฮะออกเสียงอย่างนี้นะฮะ นะ array นะตัวแปรประเภท array นะครับนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอย่างนี้ array นะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ก็เรารู้คอนเซปต์ไปแล้วว่าโอเคตัวแปร array เนี่ยมันเก็บค่าได้หลาย value ใน 1 ชื่อตัวแปรนะครับผมอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ array เลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติกันนะครับว่ามันจะมีการประกาศยังไงการใช้ยังไง ผมก็กลับไปที่ Dreamweaver ของผมนะเราใช้โปรแกรม Dreamweaver เป็น Editor ในการอะไรเอ่ยเขียน PHP นะผมก็กดไปที่ Create New เลือกเป็น PHP ครับ <coughs> จากนั้น Save ครับ นะอันนี้คลิปที่ 6 แล้วนะผมตั้งไฟล์ว่าคลิปที่6 .php นะครับ Save อ่ะพอ save เสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนเดิมเลย เนื่องจากว่าเป็น PHP ผมขอลบพวกนี้ทิ้งให้หมดนะฮะ เราจะเอาโค้ด PHP เพียวๆก่อนนะ เรายังไม่พูดถึง HTML อะไร <coughs> นะ ตัวแปร array มันก็มีการประกาศเนี่ยนะเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนตัวแปรทั่วๆไป นะก็คือมี s ดอลลาร์นำหน้าแล้วตามด้วยชื่อตัวแปรนะฮะ จากนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเราจะสร้าง array ของ PHP เนี่ยมันมีการสร้างได้หลากหลายนะครับนะ วิธีการสร้างได้หลากหลาย อันนี้เอา วิธีเบื้องต้น array อย่างนี้เป็นต้นนะ เท่ากับ array นะ array นะมันสามารถเก็บค่าอะไรเอ่ยเก็บค่าข้อมูลได้มากกว่า1เห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้มากกว่า1ไหมครับ <coughs> แสดงว่าตัวแปร ar ของผมตัวนี้ เก็บค่าทั้ง10ทั้ง25ทั้ง85ก็คือมี3ค่าภายใน1ตัวแปร นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ถ้าเกิดเก็บค่าเป็นอะไรฮะตัวเลขก็ใส่ตรงๆได้เลยแต่ถ้าเกิดมี array ตัวหนึ่งเช่น นะเป็น string array อย่างนี้เป็นต้นนะใช้ฟังก์ชัน array นะครับ array นะฮะ สมมุติว่าอันนี้เก็บอะไรเอ่ย เก็บค่า3ค่าเหมือนกันแต่เป็นอะไรเอ่ย แต่เป็นในส่วนของ string อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ เก็บค่าเป็น string ถ้าเกิดเก็บค่าเป็น string ก็ตามกฎของ string ที่เราเรียนรู้ไปตั้งแต่คลิปต้นๆก็คืออะไรเอ่ยต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดในนี้ผมเลือกใช้ single quote นะครอบไว้อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คือการประกาศ array แบบ basic basic นะฮะทีนี้เมื่อเราประกาศ array แล้วเนี่ยเราต้องการเข้าถึงข้อมูลของ array นะครับนะลองกลับไปดูที่เอกสาร เอกสารบอกว่าเราสามารถเข้าถึง array ผ่าน index หรือ key ของตัวแปร array นั้นได้นะครับนะเรามาดูเบื้องต้นกันก่อนนะถ้าเกิดเป็น array ลักษณะนี้นะก็คือมี array เลย แล้วก็ตามด้วย value เลยแบบนี้นะฮะวิธีการเข้าถึงค่าเช่น สมมุติว่าผมต้องการเอา Gmail ออกมา เอาออกมาแสดงผลนะฮะผมต้องเข้าแบบ index ครับ นะ เช่นผมต้องการ echo Gmail นะครับ ก็คือเข้าถึงตัวแปร array นะ Gmail มันอยู่ในไหนล่ะ Gmail มันอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า arstr หรือ array string นะฮะ การเข้าถึงนะฮะ โดยระบุ index ต้องมีเครื่องหมาย square ต่อท้ายชื่อตัวแปรครับแบบนี้ครับ อันนี้เขาเรียกเครื่องหมาย square นะฮะ นะ square แปลว่าประมาณว่าสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ พอมันเชื่อมกันแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมจริงๆนะฮะ พูดแล้วเห็นภาพนะคำว่า square นะฮะ เราก็ระบุ index ไป โดย index ของ array เนี่ยนะฮะ start ที่0ครับนะ index ของ array start ที่0ฉะนั้นนะครับเรามาดูกันนะฮะ index ก็คือ พูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ศัพท์เทคนิคอะไรว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือตัวชี้อะนะตัวชี้เนี่ยมันเริ่มที่0นะฮะ index ของ array เนี่ย ตัวชี้มันเริ่มที่0เช่นผมจะชี้ไปที่คำว่า Yahoo อย่างเงี้ยในอะไรเอ่ยตัวแปร arstr เนี่ยผมก็ต้องระบุเลข0ลงไปนะชี้ไปที่ตัว0ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเอา Gmail ออกมา ฉะนั้นมันต้องอะไรครับ มันต้องใส่ตัวเลขอะไรลงไปครับ 0 1 ก็ต้องใส่ 1 ลงไป แบบนี้เป็นต้นนะฮะก็ระบุลงไป ระบุลงไปที่ไหนครับ หมายเลข index ระบุลงไป ภายอะไรเอ่ย ภายในระหว่างเครื่องหมาย square ที่เปิดปิดอยู่เนี่ยนะฮะอ่ะทีนี้เราลอง run ดูสิ เห็นไหมฮะ ได้คำว่าอะไรออกมาครับ ได้คำว่า Gmail ออกมานะอันนี้แหละคือคำว่าการเข้าถึงค่าข้อมูลนะที่ผมพูดถึงนะฮะ การเข้าถึงค่าข้อมูลของ array นะเข้าถึงได้โดยวิธีแรกโดยวิธีการใช้แบบ index นะเช่นถ้าเกิดผมต้องการเอาอะไรเอ่ย เอา right.com มานะใช้ยังไงล่ะก็ระบุ2ลงไปอย่างนี้เป็นต้นนะระบุ2ลงไป ผมกลับไปรันปุ๊บเห็นไหมได้ right มาแล้วนะตรงตัวแปรเลยครับทีนี้ผม echo ตัวนี้มาดูนะฮะ ผมจะเอาตัวแปร ar นะซึ่งเป็นตัวแปรแรกของผมเนี่ยผมจะเอาค่า85ออกมาใส่เลขเลยครับ เลข2นะครับนะแต่ถ้าเกิดต้องการเอาเลข10ออกมาใส่เลข0ครับนะ save ครับ run ครับนะได้เลข0ออกมาแล้วได้เลข10ออกมาแล้วได้เลข10นะโดยอยู่ที่ index 0นะฮะทีนี้ลงบรรทัดใหม่ให้พวกคุณดู แบบนี้นะครับนะเห็นไหมได้เลข10ออกมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะ index เนี่ยเขาเริ่มที่0นะครับของตัวแปร array ถ้าเป็นค่า default นะครับนะเริ่มที่0นะครับผมนะ อ่ะทีนี้ต่อมาเรามาดูอีกนิดนึงนะครับนะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับตรงนี้ผมขอ br ลงบรรทัดใหม่ นะวิธีการนับนะฮะจำนวนของข้อมูลที่เก็บอยู่ในตัวแปร array เนี่ยนะฮะเราสามารถใช้ฟังก์ชัน count ได้ครับเช่นผม ตั้งชื่อตัวแปรว่า all value เท่ากับ count นะแล้วใส่ชื่อตัวแปรที่ต้องการนับจำนวนข้อมูลลงไปเช่นผมต้องการนับจำนวนอะไรเอ่ยตัวแปร ar string ของผม นะทีนี้ผม echo ไปที่ all value นะ echo ไปที่ all value ได้อะไรออกมาครับได้เลข3ออกมาอันนี้คือ all value นะฮะ นะอันนี้คือ all value เทียบโค้ดนะครับนะ all value นะได้เลข3ออกมาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ar str เนี่ยมันเก็บค่าอยู่3ค่ามี yahoo มี gmail มี like.com ทีนี้ผมเพิ่มอีก นะ ลองดูซิมันนับได้จริงไหมนะครับนะผมเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะผมเพิ่มเข้าไปอีก เอาเป็นอะไรล่ะเอาเป็น ชื่อเว็บผม นะทีนี้ลองไปดูซิมันต้องได้เป็น4เห็นไหมเป็น4จริงๆด้วยเพราะว่าอะไรครับผมเพิ่ม value เข้าไปเป็น Yahoo Gmail Like DW Thai ไหมก็มี4เห็นไหมฮะใช้ฟังก์ชัน count นะครับนะในการนับ นะ count แล้วตามด้วยตัวแปร array นะ นับอะไรเอ่ยนะ นะนับ จำนวนสมาชิก array นะพวกนี้เรามองเป็นสมาชิกก็ได้นะครับนะสมาชิกของอะไรครับของตัวแปร array ที่ชื่อว่า arstr นะก็จะได้ลักษณะนี้นะครับนะอันนี้คือตัวแปร array เบื้องต้นที่ผมจะพูดถึงนะซึ่งสำคัญไหมสำคัญค่อนข้างมากเลยนะครับนะโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณมีอัลกอริทึมที่ต้องมีการใช้ ค่าข้อมูลหรือ value ในการเก็บค่าลักษณะซับซ้อนนะฮะก็เราจะใช้ตัวแปร array นะฮะในการเก็บค่าข้อมูลเหล่านั้นนะซึ่งจำเป็นต้องเรียนรู้ให้แตกฉานนะเช่นเดียวกับตัวแปรทั่วไปนะครับอันนี้เรารู้ไปแล้วว่า array เนี่ยมันมีการสร้างอย่างไงแล้วก็มันมีการเข้าถึงยังไงนะครับนะแล้วก็อะไรเอ่ยสามารถนับค่าข้อมูลนะนับจำนวนสมาชิกได้อย่างไรนะเข้าถึงได้อย่างไงเอาตัวแปรเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรออกมาได้อย่างไงนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้พูดถึง Array นะครับนะ เบื้องต้นก่อนนะครั้งหน้าก็ยังพูดถึงเรื่อง Array อีกนะ Array เนี่ยค่อนข้างจะพูดเยอะนิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวจะดูให้มันแตกฉานต่อไปก็คือผมจะเน้นเรื่องของ basic ค่อนข้างเยอะนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดพื้นฐานคุณดีเนี่ยพอคุณไปเขียน programming ที่มันซับซ้อนเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายแล้วก็คุณจะได้แนวคิดอะไรไปหลากหลายเลยสำหรับตรง basic นะครับนะสำหรับท่านใดนะครับนะที่ต้องการอะไรเอ่ยที่ต้องการติดตามนะครับคลิปเนื้อหาคลิปเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามได้ที่ในส่วนของ Facebook อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าผมจะมีข่าวสารเมื่อมีการอัปเดตคลิปอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาที่ Facebook นะครับก็คือ facebook.com/www.dwthai นะครับแล้วก็กดอะไรเอ่ยกดติดตามหรือกดอะไรฮะกดถูกใจไว้ทีนี้ผมโพสอะไรที่หน้า Fanpage เนี่ยมันก็จะไปขึ้นที่อะไรครับที่ในส่วนของ feed นะ Facebook ของท่านนะครับนะการดูของ PHP ตรงนี้ถ้าเกิดเราเรียนแล้วเราตามไม่ทันนะเช่นผมมือไวไปอะไรเงี้ยนะก็ให้กด pause ที่แป้นคีย์ไปใช้แป้น control ของ YouTube นะครับนะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ